ປາຕິໂຕ ປາຕິໂຕ. ໂດຍ ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ມາພົບພໍ້ກັບນ້ອງລາຕີພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບພໍ້ມື້ນີ້ກະມາຢູ່ເຮືອນແມ່ຕູ້ຄຳເພິ່ນຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງ ຕອນສວຍໆແລ້ວເນາະ. ມາກະພໍດີທາງຊ່າງເພິ່ນກະເອົາທໍ່ອັນລົງຫ້ອງນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດຢ່າງອື່ນເນາະ ເພາະວ່າກະດົນເຕີບແຫຼະທີ່ວ່າເພິ່ນຂຸດແລ້ວຫັ້ນນະ ແລະຊ່ວງໜຶ່ງກະພາຍຸ ແລະຂີ້ຕົມມັນລົງພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງຈົນຖ້າໃຫ້ແຫ້ງພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນຈັ່ງເອົາລົງໄດ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ມັນກະສຳຄັນເນາະ ຫ້ອງນ້ຳກະໄດ້ ເວລາເຮົາແບບຖ່າຍເບົາອີ່ຫຍັງຢູ່ໃນຫັ້ນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າແລ່ນເຂົ້າປ່າແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກະ ເວລາຝົນຕົກຫຼືວ່າພາຍຸເນາະ ກະມີຫ້ອງນ້ຳກະດີຫັ້ນນະເນາະ. ໂດຍ ຕອນນີ້ເພິ່ນກະເອົາລົງຊ່ອຍກັນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສາມຄົນ ມັນກະໜັກເຕີບເດ້.
ເອີ ໜັກ.
ໂດຍເນາະ ມີແຕ່ວ່າຈັ່ງໃດກະດຽວຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເນາະ. ໂດຍ ທີ່ໂຕພີ່ນ້ອງເປີດພາບມາເນາະ ບັນຍາກາດຢູ່ເຮືອນແມ່ຕູ້ຄຳເດີພີ່ນ້ອງ ຕອນສວຍໆເນາະ. ມາກະພໍດີເຫັນທາງຊ່າງເພິ່ນເອົາທໍ່ລົງຫ້ອງນ້ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຂຸດໄວ້ກະຫຼາຍມື້ແລ້ວ ເພິ່ນກະເລີຍເອົາລົງເລີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກະສາມຄົນພີ່ນ້ອງ. <laughs> ອ້າຍພາມີເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ມາເນາະ ກະໜັກຢູ່ເດ້ທໍ່ກະ. ຜູ້ວົງສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ວ່າຕິໂຕ ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນໄປໃສເລີຍ ມັນເຂົ້າປ່າບໍ່?
ແມ່ນ. ທໍ່ຕຳບິດນະເອົາລົງງ່າຍຢູ່. ບັດທໍ່ທີສອງຢາກຍາກ ວ່າສາມຄົນເອົາລົງ.
ເພື່ອຊິໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໜັກ.
ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ວາງ ປ່ອຍມື ມືເອົາອອກເລີຍ ມື
ດຽວ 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 ມັນຊິແຕກ
ແຕກເດ້.
ນີ້ຈັບຄົນລະສ່ວນ.
ຈັບຂ້າງນັ້ນ ເອົາ ດຶງອອກມານະ ດຶງ
ດຶງຂຶ້ນ
ຍົກຂຶ້ນຕີເບື້ອງ ເລືອກທາງນີ້ຂຶ້ນ.
ເຮົາຊ່ອຍບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ ຢາກຊ່ອຍກໍຊ່ອຍ
ມັນຊ່ອຍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນໜັກ ມັນເກີນກຳລັງແລ້ວຕິ.
ລົງມາລຸມ
ວ່າຍັງອີກອັນໜຶ່ງເດ້ຫະເນາະ.
ແມ່ນ.
ມັນຂຸດບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍແບບນີ້ແຫຼະ ເຮົາຂຸດບໍ່ແລ້ວກ່ອນ ແລ້ວເພິ່ນເອົາທໍ່ມາກ່ອນ ກໍເລີຍຢາກຍາກໆໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອົາດີໆເດີ.
ເອົາມາໃນທີ່ເຈົ້າ
ຈັບ ຈັບທາງກ່ອນ ຍັງເອີ້ນຕົງກາງ.
ດີ ຜູ້ໜຶ່ງຍໍ ຜູ້ໜຶ່ງຊິເອົາປົງໃສ່ໄດ້ບັດນີ້.
ເອົາມືອອກ.
แยกทางข้างก็ได้ ดัน
ได้เลยบ่
ผมลงแล้วบ่มีหยัง
ได้แล้ว ท่อที่สอง
มันมาปวด
<laughs> ห้องกะสองแล้วค่ะ
ก็อยากเบิ่งเด้อ
โอเค
คือเฮือนเพิ่น เพิ่นว่าเอารถเด้อหั่นเนาะ
แม่น
เอารถย่อพี่น้อง
เอารถแล้วมันลงง่าย
จ้างเพิ่น น้องราตรีจ้างเพิ่นอันน่ะ อันเท่าใดก็ อันหนึ่ง 20,000 บ่
บ่อยากจื่อ
บ่อยากจื่อบ่ <laughs> คือว่าอันละ 20 นี่แหละเนาะ
จื่อปานใด ประมาณ
โดนเติบเลย อันนี้ต้องได้เอาลงเอง เพราะว่าเพิ่นเอามาส่งก่อน
ตอนนั้นเฮายังบ่ได้ขุดบ่ หรือว่าแนวใด หรือว่าเฮาขุดยังบ่แล้วเนาะ
แม่น
ใส่เบิดเลยบ่
แบบขุดมันก็ใช้เวลาเนาะ
สร้างไอ้ม่ำเพิ่นก็มาเนาะ
แม่น เพิ่นก็มาซอย
น้องตุ่นบ่นะ คือเฮ็ดซับอีหยังนะ กินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
<laughs> ก็ยังกิน
มากินอยู่พี้เลยอัน
เออ
แกงเห็ดเราได้เมื่อวาน
เออ ได้อันแกงเห็ดปวก
แม่น แล้วก็
ช่วงนี้เห็ดออกหลายเนาะ
แม่น แล้วก็ใส่หมากบวบนำ เราไปเก็บเอา
แม่เฒ่าเพิ่น
แม่เฒ่าเอาปลามาพร้อม
เออ
พอดีแกงใส่นำกัน
แกงใส่กับปลากับปู
ตุ่นหาเห็ดได้เห็ดอีกได้
ได้บ่
ดอกนึง
น้องตุ่นมาเนาะ ยังอีกโตสุดท้ายบ่
แม่น
ปลาหนักแท้ เพื่อสิเอาลงได้แต่ละอันเนาะ ให้ม่ำสบายดีเด้อ
ทรมานนิ้วมือ
ทรมานนิ้วมือ
เก็บต่อ
โอ้ ยังอีกอันสุดท้ายพี่น้อง เพื่อสิแล้ว ต้องได้จิกก่อนเนาะ จิกปูน
บ่ให้ปัสสาวะมันออก
แม่น
ค่ะ ลงพื้น ยิ้มแน่บ่าวทองวัน
บ่มีอารมณ์ยิ้มนะ
กินข้าวกับแกงปลาค่อ ไปเห็นน้องพวงบ่เห็น อ๋อ น้องพวงเป็นแม่ครัวมื้อนี้ เมตร 50
แม่น เมตร 50 เวลาเพิ่นแทกเนาะ ตั้งแต่พุ้น ตั้งแต่คุณห้องน้ำ <laughs> เดี๋ยวนี้บ่เห็นเลย จักไปไส จักเพิ่นไปเวียกบ่จัก
เอาบ่ปูน
อากาศแดดแท้นี่ เซาเมื่อยก่อนเนาะ ตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้าย
โอ้ แม่เฒ่า แม่เฒ่าสบายดีเด้อ อันมาได้ไสนะฮะ
สบายดี
ขุดจิหล่อบ่ โอ้ น้องตุ่นก็สบายดีล่ะ
ได้ตัวเดียว
เออ ได้บ่เห็ดนะ ไอ้ม่ำว่าเจ้าได้เห็ด <laughs> ไปหา เข้าไปเบิ่งในนี่จักว่าได้เนาะ
เออ
มื้อวานนี้ยังสร้างเพิ่นได้เด้อหั่นเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ได้
พอได้แกงอยู่เด้อค่ะ
พอได้แกง แกง
แม่น แม่เฒ่าก็พอดีได้ปลามาใส่อีกว่ะ เข้ากันดีเลยแหละ <laughs> ได้จิหล่อตัวหนึ่งเนาะ
จิหล่อก็ตัวหนึ่ง
ได้กินอยู่มื้อนั้นก็เข้าไปในนี่ก็ได้หน่อยหนึ่งปันกัน เห็ดปวกออกเนาะช่วงนี้
ว่าเขาใต้ลูกก่อนไป สูงที่บัดนี้ เห็นอยู่ว่าแหละที่
โอ้ย สูงก็เอาลงง่ายอยู่ลูก แป้นไก่ใส่แล้วก็ถอด
โคโคโค
ถ้าเบิ่งเพิ่นเอาท่อลงพี่น้อง ฟ้าวเอาลงให้มันแล้ว เพราะว่า
ย่านพายุเข้า
แม่น พายุเข้านี่น้ำเต็มเลยเนาะ
แล้วดินลงทับไปเลย
เออ
ได้พายุเข้าอีกแล้ว
แม่น เพราะว่าหลังจากที่ว่าเอื้อยหล้าเพิ่นขุดแล้วก็ขี้ตมเต็มเลยเนาะ ฝนตกหั้นนะ ก็เลยฟ้าวเอาลงก่อน เพิ่นว่าพายุสิมาอยู่เด้อนี่ <laughs> แม่เฒ่า แม่เฒ่าได้ยินคำว่าพายุนี่แฮงย้านเลยเนาะ
โอ้ย แม่เฒ่าผู้พามันสิไหลไปได้ละ
ไหลแท้ใด
สิได้เกี่ยวเขาบ่ ผักอีหยัง
กินกับลาบอีหยังก็ได้
ผักอีหยังคือ
อีหยังเกาะ กวงกวงอีหยังนี่แหละ ใบหยังเกาะนี่นะแม่เฒ่า
ใบหูกวาง
ใบหูกวางบ่ กินกับลาบอีหยังก็ได้
งามนั่น
แม่น <laughs> อยู่ในแดด
หัวแดดกับเขาห่มเด้อเว้ย
มันนุ่งเสื้อแขนยาวเพิ่นนี่
โอ้
โอ้ย สีทนได้
แม่น
ทนได้เป็นบางเวลา <laughs> อีกอันหนึ่ง ทั้งมื้อนี้สิได้เฮ็ดหยังมื้อนี้
สิตั้งวงกบ
เออ ตั้งวงกบๆ
อันคือคางเหลือง
ทาขี้หมิ่น <laughs> ตั้งวงกบพี่น้องมื้อนี้เนาะ
ตั้งวงกบ
แล้วเลย
เอาท่อลงก่อน
เอาท่อลงแล้วแล้วก่อนเนาะ อากาศอ้าวอ้าวพี่น้องมื้อนี้นะ มันต้องได้ใส่หลายๆเนาะปูนเนาะ เลิก
เลิกปานใดนี่ น้ำท่วมที่มัน
บ่ ของอันผู้วงหรือว่าอันนั้นก็เลิกอยู่ อันนี้น่ะ ธรรมดาบ่ หรือว่าจั่งใด
ธรรมดา
แม่เฒ่าสิได้ห้องน้ำแล้วบัดนี้ <laughs> จั่งบ่ได้แล่นเข้าป่านะแม่เฒ่าเนาะ <laughs> มาเพราะว่าพายุเข้า ได้แล่นเข้าป่าบ่ได้ได้ติ
จะเจอยังเยอะบ่
แม่น แต่เก่าเฮือนผู้วงนี่นะ เฮาจ้างเพิ่นเอาลงเด้ รถเพิ่นนะ เพิ่นยกลงให้ แต่ว่าได้เสียเงิน
เท่าไหร่
อันหนึ่งนะ 20,000 พู้นใด สี่ท่อ 80
สี่ท่อ 80
เลิกกับพ่อจ้างอยู่มันเด้อ
แม่น เลิกเติบ แล้วก็บ่ไหวแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีคน ตอนนั้นก็
ครับ คือแล้วหันเงิน เขาสั่งเข้ามาแล้ว
แม่น
เบิดเดี๋ยวที่ตรง
อ๋อ อันนั้น เขาขุดแล้วบ่แล้ว บัดเฮาสิเอาลง เฮาจั่งสั่ง
แม่น แบบนั้นก็สิสะดวกกว่า มันสิง่าย
เขามาแล้วก็เขาเอาลงให้เลย
แม่น
ลงแต่โดน
เสียเงินก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> อันนี้แฮงงานคนก็สิเมื่อยกว่าพี่น้อง แล้วก็หนัก
เมื่อยแล้วก็
ก็ย้านเด็ดมืออีก
เออ ทับมือทับแข้งเนาะ
มันถือกัน มันเดือด
เพื่อสิลงได้เนาะ ก็ใช้เวลาโดนเติบเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ง่ายเด้อนี่ สามคนมื้อนี้ ให้หม่ำเพิ่นจัดการ <laughs> กับไอ้เปียนไอ้วันเนาะ เสียงไผเด้เนาะอันนี้ สิเอาไปใส่น้ำนะ ก็เอาให้ได้ไหม
เอาให้แล้ว
เอาปากสิ <laughs> อากาศร้อนๆ ต้องเติมน้ำเย็นแม่นนี่บ่
จั่งมีแฮง
จั่งมีแฮงเฮ็ดเวียกเนาะ แฮงยอของหนักซ้ำมื้อนี้ <laughs> น้ำเย็นพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนๆ
โอ้ย เราบ่เสียดอก
หึ
อยู่นี่แล้ว
ตัวนี้ก็เอาลงเลยบ่
คืนเลยเด้อ น้ำก่อนนะ จึงเย็น
ผู้นี้สิได้เอาเข้าไปโรงหมอ สิน้ำแข็ง
<laughs> ยังอีกอันหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเอาลงอีกอันหนึ่ง ยังอีกอันเดียวก็แล้วแล้วบัดนี้
ฮะ ยิ้มยังลูก โอ้ ลองกอง
<laughs> ยังอีกอันหนึ่งเนาะก็แล้วบัดนี้
มาบัดนี้
อันสุดท้ายแม่นบ่
แม่น
คือสิง่ายกว่าเนาะ เพราะว่าอันมันอยู่เทิงหั้นนะ
เอาลงท่อที่สองในยากหน่อยหนึ่ง
แม่น
ลงปู
ตัวนี้ก็อันสุดท้ายแล้วพี่น้องสามท่อนเนาะ สามบ่ ประมาณสาม <laughs> ปาติโต ปาติโต ย่อเลยบาดนี้แฮงคัก แข็งแฮงเนาะพี่น้องเพิ่นนี่
เป็นว่ายันโอ้งานไต่ใหม่เอ้ย
งานไต่ใหม่ไปเลย ยับเข้ามาอีกไม้นะ
เอาบ่ยับ บ่ยับ มันสิเวลาโค้งมันสิบ่ เอา
หนึ่ง สอง
ก็ยกในที่บ่พอกันยกที่สามโอ้
ในช่วง
กูยังว่าจะซอใหม่ไปกายใช้
เอากายใส่มานี่ ย่อโปกสารแล้วจังเอาลง ซีกไม้ออกครับ
โอ้
เอา
เอายก อันหนึ่ง
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
ขึ้นเลย เอามันตรงนี้
มันมาทางเจ้า ไปทางบ่าววัดหนึ่ง
ได้เลย
มันบ่ได้ มันเด้ง
นี่บ่เป็น
มันฮ้อนแฮงบ่ แล้วเลยเนี่ยปานนี้เนาะ
ลง
เมื่อย เมื่อย มีแต่เอาดินลงเลยบัดนี้เนาะพี่น้อง แล้วแหละ สามท่อนบ่ แม่นบ่ เออ สามได้ ข้อยคิดว่าสี่ ค่ะ พอดีคักเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง บัดนี้มีแต่เอาดินลง ดินนี่ เออ พอดีคัก <laughs> พอดีโอเคเลย เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันก็ขุดโดนเติบแล้วพี่น้อง ก็อยากเอาลงให้แล้ว
โอ้ย แดด แดด
โอ้ แม่เฒ่ากินข้าวบ่ เออ กินแล้ว <laughs> ไปอยู่ฮ่มพู้นแหละ ยังเย็นน้องตุน นั่งอยู่พู้น รถผัดบ่เอาเข้ามาใน มันจังฮ่ม เป็นหยังคอนะ อิหยังกัด บ่แม่นอันนั้นบ่ ยุงบ่หรืออิหยังเป็นตุ่มอยู่
ยังอยู่
ไป เข้าไปอยู่ฮ่มพู้น อากาศแดด
ไป
รถนะเอาเข้าไปพู้น <laughs> เออ มันจังอันบ่แดดเนาะ รถใหม่ซ้ำพี่น้อง เอาไปตากแดด แต่สีบ่ตกดอก มันยังใหม่อยู่ <laughs> เพิ่นซื้อ หากะซื้อได้เท่าใด บ่ฮอด 2 เดือนซ้ำเนาะ หากะซื้อนี่ เพิ่นซื้อมากะ เรียบร้อย บาดนี้กะมีแต่ว่ายามห่มๆ พู้นแหล้วเนาะ อาจจะเอาดินลง เพราะว่าตอนนี้มันแดด เอาลงบ่ได้ดอกพี่น้อง มันอากาศร้อนเนาะ ช่วงนี้ก็ได้พักผ่อน เพิ่นสิตั้งวงกบเนาะ เพิ่นว่ามื้อนี้ช่างเพิ่นว่า ตั้งวงกบก่อน ทางหน้านี่เพิ่นก็สาบเรียบร้อยแล้วพี่น้องแล้วแต่มือนั่นแหละเนาะ สว่างแรงๆ เรียบร้อย สวยงามคัก
โตแต่มือขึ้นบุญแล้วโตขึ้นมาแต่เลย
คักคัก
อันนั้นเด้เพิ่นบ่ได้โทรมาหรอ ก็ได้มีเวลาอิหยังกันนะ
พอดีงามเนาะพี่น้องแล้วแล้วก็ยังเหลือทางนี้หน่อยเดียว แต่ว่าเพิ่นสาวบ่จักเนาะ นี่ยังหน่อยหนึ่ง บ่โดนก็แล้วเนาะทางในนี่ก็ยังแต่ขาห้องน้ำนี่แหละ แต่ว่าสำคัญเพิ่นก็เลยเอาท่อลงก่อน พายุอิหยังมาย่านดินลงไปคือเก่านะพี่น้อง เพื่อสิเอาดินขี้ต้มอิหยังขึ้นอีก ใช้เวลาโดนเนาะ ว่าแต่มะขามมาได้ใส่นะ ไอ้ม่ำเอามาบ่ มากินส้มเนาะ
มากินส้ม
เป็นหยัง
หันไปหันมามันหลุด เออ มันหลุดแต่อันนี้มันซื่อ
แม่น โอ้ หม้อหยังอันนี้พี่น้อง หม้อแกงเห็ดบ่แม่เฒ่า
แกงปลา
ปลาติดตัว แกงเห็ดปวกใส่ปลาข่อเนาะ เข้ากันดีแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย อาหารเพิ่นนี่ ได้อาหารดีอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ดีสุดๆเลยเนาะ อาหารแบบแกงปลาข่อหั้นนะ ซื้อเพิ่นก็แพงได้ แต่ธรรมชาตินี่ก็พอหาได้ก็หา <laughs> อันนั้นเฮาเอามาได้อยู่ใน เอ้า เนี่ยค่ะ ในทางหน้ารถเฮานะ <laughs> มีตู้ฟังเพลงพี่น้อง เวลาเพิ่นเซาเมื่อย อยากฟังก็ฟัง
เด้อ
โอ้ย จักยาดีอิหยังแหละ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เอา กินได้ไหมหมากไม้กำนี้
มากเลย
โอ้ย กินแล้วเฮาล้างเลย จักยาดีอิหยังก็บ่ฮู้
ล้างแล้วบ่นี่
แม่น เฮาล้างแล้ว กินเลย
ใครหุ่มดี
แม่น จักดีอิหยัง เพิ่นว่ามันดี เป็นยาดีก็เลยแวะเอามา แม่เฒ่าก็บ่ได้ตัดไม้บ่แม่เฒ่า มื้อนี้เซาเมื่อยก่อนบ่
ตัด
ตัดบ่ <laughs> ห่มๆก่อน
ຕັດໄດ້ຫັ້ນນະ.
ເອີ
ມາດິ ເຫັນລຳມັນ ເມື່ອເຮົາຫາເຫັນອັນເຈົ້ານາງມັນຫັກຫັ້ນ.
ເອີ
ຂ້ອຍຊິຕັດໄມ້ນັ້ນລະ.
ມັນຢູ່ໃນຮົ່ມເນາະ ໄຄແນ່ດອກ ຕັດແຫຼະ ເລື່ອຍກໍເອົາມາແຫຼະ.
ເອີ ກໍມາແຕ່ຊາຍທີ່ຍ່າມັນ. ເທົ່າໃຫຍ່ມັນກິນປາຍມັນຊິເອົາແລ້ວຕິ.
ດີແຫຼະ ມັນບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ມັນລົ້ມລົງແຫຼະ ເພິ່ນກໍບໍ່ວ່າຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໂຕມັນຢືນຕົ້ນມັນໃຫຍ່ເນາະ ມັນກະເພິ່ນຫ້າມ ແຕ່ອັນນີ້ມັນຫັກລົງເອງ.
ມັນຫັກລົງເອງ. ຕັດໄດ້ຢູ່ໄດ້ທາງ
ແມ່ນ <laughs> ນ້ອງຕຸນ ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງຕຸນ ເມື່ອຍບໍ່? ຫາກະມາພີ່ນ້ອງ ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ມາເນາະແມ່ເຖົ້າເນາະ.
ບໍ່.
ຢູ່ເຮືອນເຊົາເມື່ອຍ ເພາະວ່າຊ່າງເພິ່ນກໍພັກວຽກນີ້
ຈ້າກໍພັກ
ມື້ດຽວເພິ່ນພັກ ກະມື້ນີ້ກໍລົງມືຕໍ່.
ໝາກໄມ້
ກິນໄດ້ແມ່ໝາກໄມ້.
ບໍ່ຊື້ກາເຟນົມຊ່ອຍອ້າຍບໍ່? ກາເຟນົມແຕ່ລ້ຽງ
ເຈົ້າໃຫ້ໄອ້ວັນທອງ <laughs> ເພິ່ນມັກກິນຢູ່ໄດ໋ ເຫັນວ່ານີ້ກໍກິນຢູ່ ເພິ່ນແລ້ວແລ້ວເພິ່ນກໍເຊົາເມື່ອຍເນາະ. ເບິດແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເອົາລົງບາດນີ້
ແຈ່ວເດີ
ເພິ່ນເຊົາເມື່ອຍຢູ່ໃນຮົ່ມພຸ້ນແຫຼະ. ເອີ ກິນສົ້ມ
ຝົນຕົກໄປກູ້ເຄື່ອງກ່ອນ.
ເອົາພາຍຸມາບາດນີ້
ນ້ອງຕຸນ <laughs> ກິນໄດ້ໄໝ? ຊີມເບິ່ງດູ ແຊບບໍ່? ມັນບໍ່ກິນບໍ່?
ປີໜ້າໄປຊິມັກຊື້ແທ້.
ເອີ ບໍ່ ລາວມັກກິນແບບນີ້ບໍ່ຈັກ.
ມັກກິນແບບນີ້. ມາໄອ້ເปิ้ນໄອ້ເປັນມາຫາມາຊື້.
ເອີ ໝາກແອັບເปิ้ນອີຫຍັງນີ້ເພິ່ນມັກກິນເນາະ.
ຢາກກິນມາຫາຊື້. ຊື້ຈະມາ ອັນກິນມາໃໝ່ນະ ອັນກິນກິນ.
ບັດແນວກິນ ກິນເຂົ້າບໍ່ກິນບໍ່ມັກຕິ. ສ່ວນຫຼາຍກໍເຂົ້າປ່າໜໍ່ໄມ້ວ່ານັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາຫານບ້ານໆ ພີ່ນ້ອງເຮັດແນວໃດ ກິນບໍ່ເບື່ອຫັ້ນນະ.
ເຂົ້າເຊົ້າໄດ້ຫາໄອ້ຕຸນ.
ເພິ່ນບໍ່ຢາກວ່າຈ້ະ.
ມັນເຄີຍກິນເຂົ້າ
ສວຍໆພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ສວຍໆຈັ່ງກິນ ຖ້າວ່າບໍ່ຢາກກະ
ມັນຫິວຄົນ
ແຕ່ວ່າມັນຢາກເມື່ອຍ ບໍ່ກິນກະ <laughs> ມັນຕ້ອງອັນນັ້ນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມີແຕ່ວ່າຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊ່າງເພິ່ນກໍເຊົາເມື່ອຍກ່ອນ ເພາະວ່າເພິ່ນເອົາທໍ່ລົງແຫຼະ ແລ້ວແລ້ວເນາະ ສາມທໍ່ ໄດ້ຫ້ອງນ້ຳກໍດີພີ່ນ້ອງ ຢາກໃຫ້ແລ້ວກ່ອນເນາະແມ່ເຖົ້າເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າມັນກໍສຳຄັນຫັ້ນນະ. ມີແຕ່ອັນນີ້ບັດໃດເຮົາກໍເຂົ້າປ່າ ບັດຝົນຕົກອີຫຍັງມາພຸ້ນແຫຼະລຳບາກ
ລຳບາກ
ໄດ້ແລ່ນເຂົ້າປ່າພຸ້ນແຫຼະ.
ຍຸງຫາຍຸງ
ຍຸງກໍຫຼາຍບໍ່? ອັນນີ້ກໍແລ້ວແຫຼະ ແຕ່ວ່າຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນເຊົາເມື່ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາພໍດີມາຫາເພິ່ນມື້ນີ້ກໍໄດ້ ອ້າຍພາມີເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນມາເນາະ ເພິ່ນມາຕາມຫຼັງ. ໂດຍ ພໍດີແວ່ຮ້ານພີ່ນ້ອງມາແລ້ວກະພໍດີມາເລີຍ ສວຍເລີຍ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖ້າພົບພໍ້ຄລິບໜ້າເນາະ. ໂດຍຈາກຄລິບນີ້ລາໄປແລ້ວເດີ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.